สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องวิถีรถบรรทุกดินก็พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่บ่อดินคือเก่าแหละครับ มื้อนี้มาซื้อดินอยู่บ่อดินของ หจก. ปัญญาภิวัฒน์นะครับ พิกัดบ้านค้อ ตำบลบ้านทุ่มครับ อำเภอเมืองขอนแก่น หน้าดินสวยๆ งามๆ ครับ ลอกนา มื้อนี้เอาไปลงให้ลูกค้าอยู่บ้านแดงน้อยครับ ตำบลบ้านทุ่มนี่นะครับ เอาครับ มาชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ มื้อนี้อากาศดีครับ บ่แดดนะครับ เย็นสบายนะครับ วันที่ 1 มีนาคม 2567 ครับ มื้อความหวังของพี่น้องหลายๆ คนนะครับ เอา ขอให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนครับ กำลังใส่ดินครับ แล่นงานเที่ยวนะครับมื้อนี้ บ่อของ หจก. ปัญญาภิวัฒน์ก็ประจำการอยู่นี่ก็คือซูมิโตโมนะครับ SH 130นะครับ คล่องโตแล้วก็เร็วดีครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับรุ่นนี้ นี่ครับ หน้างานหม่องลงมื้อนี้นะครับ ตอนแรกสั่งที่ห้าดัมนะครับ แต่ว่าเอาเพิ่มอีกห้าครับ วัตถุประสงค์ของเพิ่นก็ลงดินไว้สำหรับปลูกผักสวนครัวนะครับ นี่ครับ บ้านเพิ่นปลูกผักสวนครัวครับ ตามความต้องการของลูกค้าเลยครับ หน้าดินงามๆ ครับ พู้นครับ ผู้แต่งทางให้ พอลงข่อยแล้วครับ <laughs> ผู้หางานให้พร้อมแล้วครับ โอ้ นั่นแหละ เอาครับ แล่นต่อครับ อีกห้าดัมนะครับ มื้อนี้สองคันครับ น้ากับหลานนะครับ เสี่ยบิ๊กลงเป็นเที่ยวที่ 10 ครับ ดัมที่ 10 นะครับ ตอนแรกสั่งห้าเที่ยวนะครับ เพิ่มอีกห้าเป็น 10 ครับ ถมดินเพื่อเฮ็ดแปลงปลูกผักนะครับ ได้หาหน้าดินมาให้เพิ่นครับ ถือว่าตอบโจทย์ให้กับลูกค้าครับ พ่อเอาต่อมาดิ 10 แล้วเด้ครับ อีกห้าว่าซั่นครับ คุณพ่อสั่ง แล่นต่อครับ อีกห้า คือบ่เอาหกรวมสองคัน ครับผม เพิ่มอีกหกครับ เพิ่มอีกหก ไป ดัมที่ 16 ครับ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ ลูกค้าสั่ง 16 เที่ยว 16 ดัมครับ นี่ครับ เสี่ยบิ๊ก เสียงดังฟังชัด อ้วน <laughs> โอ้ ครับ นี่ครับ 16 ดัม นี่คุณพ่อเพิ่นครบ 16 ดัมแล้วนะครับ คุณพ่อเพิ่นก็กำลังจ่ายเงินครับ <laughs> ลงดินไว้สำหรับปลูกผักครับ โอ้ย ปลูกผักคนเดียวก็ได้คือดอกว่า ขอบคุณครับ นี่แหละครับ วิถีรถบรรทุกดินครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ